เปิดผู้ติดตาม Facebook ยังไงให้ขึ้นว่ามีผู้ติดตามจุดๆๆเหมือนกับคนอื่นทำตามคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเปิดผู้ติดตามบน Facebook กันบอกเลยนะคะว่าง่ายมาก ใครที่ทำไม่เป็นก็จะสามารถทำเป็นค่ะทุกท่าน อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ และทำการเลื่อนขึ้นจนสุด หาคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ถ้าเจอแล้วกดแตะไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดไปที่การตั้งค่า พอเราได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ไปที่หัวข้อผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ไปที่หัวข้อผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ จากนั้นให้ท่านผู้ชมทำการเปิดเป็นสาธารณะให้หมด ทำการเปิดเป็นสาธารณะให้หมดนะคะ ซึ่งวิธีการเปิดก็กดไปที่ตัวนี้ค่ะ สีน้ำเงิน จากนั้นก็เลือกเป็นสาธารณะ ตัวนี้ก็เลือกเป็นสาธารณะ ใครสามารถเห็นผู้คนและเพจก็เลือกเป็นสาธารณะ ความคิดเห็นต่อโพสต์ก็เป็นสาธารณะ เอาง่ายๆคือเปิดเป็นสาธารณะให้หมด พอเราเปิดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านผู้ชมกดย้อนออก ย้อนออก หลังจากย้อนออกนะคะ ให้เราเนี่ยเอาเฟซสำรองหรือว่าให้เอาเฟซพ่อเฟซแม่มากดส่งคำขอให้กับของเราก่อน พอเราส่งคำขอเรียบร้อยแล้ว เราห้ามรับแอดเด็ดขาด ห้ามตอบรับคำขอนะคะทุกท่าน เพราะว่าถ้าหากเราตอบรับคำขอเนี่ย ผู้ติดตามของเราก็จะเหลือศูนย์คนจากที่มีหนึ่งคนนะคะ จากนั้นกดมาที่ดูโปรไฟล์ของคุณค่ะ เมื่อเราได้ทำการเอาเฟซสำรองหรือว่าเฟซใครแอดเฟซของเรามาแล้ว ก็ให้เราเข้ามาที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ทีนี้ให้เรากดไปที่แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ จากนั้นเลื่อนขึ้นจนสุดและกดไปที่แก้ไขตรงหัวข้อรายละเอียด จากนั้นทำการเลื่อนขึ้นค่ะ และมาที่หัวข้อคำว่าผู้ติดตาม จากนั้นให้เรากดติ๊กถูกตรงหัวข้อคำว่ามีผู้ติดตาม สิบแปด คน ของเพื่อนๆก็มีตามที่มีคนแอดเรามาค่ะทุกท่าน ทีนี้ก็กดบันทึกนะคะ เพียงเท่านี้ผู้ติดตามของเราก็จะโชว์บนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเป็นที่เรียบร้อย ถ้าหากใครอยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆ ก็ห้ามรับแอดเด็ดขาด